โยที่ไหนลูกขี่รถไถ
เวนาเวนา
อ่ะให้เป็นตาถ่ายให้อันที่ถ่ายวิดีโอแฟนตาอ่ะ
เวนา เออค่ะถ่ายเอามาแม่นั่งตรงนี้งามมานั่งตรงนี้มา
เออมา
เดี๋ยว
โอ้ย
วัว
เออแม่นั่งเออได้ไหม
ถ่ายนิ่งๆนะ ไป
อืม
เราเอาปูมาตก
เออ
ปูไม่ได้พาตกแต่ปูพาซิ่ง
เอาลูกมา โอเค
อ่ะลูกอ่ะ
อ่ะลูกอ่ะมาหมด
หนูอ่ะ
มา
เขาไม่เคยขี่รถไถ
โอ้โห แฟนต้าก็แบบถ่ายตรงให้มันเห็นด้วยว่าขึ้นอยู่บนรถไถไง
เออ
นี่เหรอ
เออ
เออ
ดูอ่ะ
เอ
นี่เห็น
อมาถ่ายมา ไปไหนคะลูกที่นี่ที่ไหน
กลับบ้านขี่รถตา เอาลูกอ่ะเอาลูกอ่ะ ขี่รถตากลับบ้าน ขี่รถตากลับบ้านเลยเลยลูกพี่ไปเลย
เออ ปวดตูดเลย
แพนต้าเอาเอาเอาเนื้อเสื้อนั้นมาแพนต้ามาลองให้ปุ้มนั่งเดี๋ยวยาเอาเอง เอามา
เออ
รู้มือโอเคเอา
มามา
เออฮะ
เออเฮ้ยดีอ่ะดีจัง
เอาเสื้อเอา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 น้ำผ้าปูมาด้วย
อันนี้แม่ก็นั่งแต่เด็กนะลูก
เนี่ยถอดปิดถอดทางนี้
สนุกไหม สนุกไหมลูกสนุกไหม
อ่าเลย
ถ่ายก็ถ่ายเอาก็เอา
เออ ถ่ายวิวด้วยวะถ่ายวิวด้วยเออวิว่
นี
เขาถ่ายช้าๆเลยว่ะ
นี่
ถ่ายทางข้างหน้าด้วยทางข้างหน้าด้วยเป็นไง
เออจะทำ ทางนะเออแล้วก็เอียงมาหาน้อง
เออ
เออเอียงมาน้องเออเออ
เป็นไงลูก
ค่อยค่อยช้าๆเลย
ดีไหมคะ เย้
เย้ เย้
เย้
เย้ อันนี้นั่งรถไถเย้
เออ โอ้ย
พาซิ่งไง
โอ้ย
เย้
โอ้ย
เลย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 
อ้วนชอบจะตายอ้วนเลย
เย
ก็เหมือ้นรถจักรยานเลยลูก
ก็แค่มันครุ่ม
เสาเราก็เล็กๆดีเนาะ
ฮะ
เล็กๆน่ารักเลยเนาะเสา
โอ้
เสาไอ้เจ้าว่าดูตีอ่ะดูให้ของเอาเอ้ยได้เอาเป็นที่เดี๋ยวกันเนาะอีขัดเลือกแห่เอาเนาะพี่เอาเด็ดปื้อจะนอนได้ดีนะขัดแท้ เอาแท้แท้เด้อ โอ้ ไม่ต้องไปกลัวเลย เย
เออ้วันนี้ไม่ค่อยกินนักกี้ทั้งสองรอบ
กินผลไม้หรือเปล่า
อ้วน เออ
เย้ไงได้ขี่รถไถเย้
โอ้เสียว
รถนะเออ เอารถเข็นรถเป็นไปไหนรถ
โอ้โห เสียวโอ้
หนูอ่ะเอวจะหักอยู่แล้ว
โอ้ ตาโคตรชิดขอบเลย
แอนเรา
เออ
ก็นอก็ไปมาให้โตกำน้องไปเอาโยซองหล่อยิบโตกำนอจ้าหาเพื่ออะไรให้จะแกงอะไร
โอ้โห นี่ก็ผัดอะไรก็เอามานิดๆหน่อยๆก็ได้
แกงไก่ไง
แกงไก่ใส่อะไรไม่มีหรอกแกงไก่
ใส่ไข่มดแดง
โอ้เธอใส่ไก่ มาต้มกินที่นาแต่แต่ใส่มดแดงเนี่ยถ้าต้มที่นา มันไม่มีเวลามาต้มเราเวลาทำงานมันก็ เออ
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมานั่งทางนี้หันทางนี้ หันทางนี้หายายทางนี้ หันทางนี้ นั่งนั่งทางนี้
พอแล้วก็ได้มั้งลืม